ได้เวลาโชว์แล้วเว้ยว่าบริษัทเราแม่งตัวจริง โถเอ้ยมาใครก่อน
ให้กล้องจับตาดูดีๆเลยนะครับ ไป พี่ตุลาไป
<laughs> สวัสดีครับคนที่กลับมาแล้วนะครับอยู่กับน้องๆด้วยวันนี้ วันนี้มีเรื่องหนักใจเรื่องหนึ่งคือเรามีนัดขายงานลูกค้าอาทิตย์หน้านะครับปรากฏว่าผมติดงานซึ่งต้องบอกกันว่าปกติการไปขายงานเนี่ยต้องไปขายเองทุกครั้งเพราะไปเจอลูกค้าไปเจอคนนอกอะแล้ว โอ้โหไอตุลาอย่างเงี้ยมันก็
ไม่แน่ใจว่าขายหรือปล้นเขา
มัน
ไม่แน่ใจว่าจะไปขายหรือไปปล้นลูกค้า
ไม่ใช่ไม่ต้องบอกก่อนว่าลูกค้าเราอะเก็ตไหมเจลูกค้าเรามีแต่เจ้าแบบใหญ่ๆไปเจอแต่ลูกค้าใหญ่ๆ
ตัวเป้งๆ
อยู่ในตึกสีลมสาทรแล้วดูสภาพเราแต่ละคนนะครับไอ้เจยืนก่อนเลย
ดูแค่ช่วงบนได้ไหมครับ
ยืน
แย่เลยแย่เลย
ใส่อย่างนี้ไปขายงานไม่ได้เลยนะตุลายืนหน่อย
ผมเรียบร้อย
เรียบร้อยเลยล่ะ หลบขึ้นเลยเนี่ยดูนี่
ปวดใจไหมคะ
หรือพี่ต้องลางานไปขายวันนั้นดีแต่อย่างนี้ได้ยืนโชว์ตัวนิดนึงอย่างนี้คือน่ารักเลยนี่แต่งตัวอย่างนี้โอเค ได้
ไม่ได้ไหมคะพี่โค้ด
นั่งดีกว่าเอาผ้าปิดไว้เอาผ้าปิดไว้เดี๋ยวขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อีก แต่เอาฝั่งนี้น่ารักยืนก่อนยืนนิดนึงยืนนิดนึง อันนี้น่ารักอันนี้แต่งตัวอย่างนี้พี่ว่าได้เลยขายงานได้คือเวลาไปขายงานเนี่ยปกติพี่ต้องขายเองหมดเพราะว่าบางทีสิ่งที่เราคิดอะอยากจะพูดด้วยตัวเราเองเล่าให้เขาฟังคนดูหลายๆคนสงสัยบอกว่าเฮ้ยเวลาการทำงานจริงๆของเรามันคืออะไรเราทำงานกับลูกค้ายังไงเดี๋ยววันนี้ให้ดูด้วยเป็นเบื้องหลังการทำงานจริงๆพอเราได้ brief จากลูกค้าลูกค้าคือใครเอ่ย
ลูกค้าคืออัครานะคะ ทุกคนคือปกติอะอัคราเขาจะขายไข่ไก่พรีเมียม แต่ว่าตอนนี้เขามีนี่เขาคือเต้าหู้ถ้วยแล้วก็ไข่ตุ๋นถ้วยพร้อมทาน
โอเค นี่ก็คือ AE นะครับ AE จะทำหน้าที่คือรับ brief จากลูกค้า จากนั้นเนี่ยก็จะ brief ลูกค้าเนี่ยมาเล่าให้ทีมฟังว่าโอเค ลูกค้าคืออัครานะ background เป็นยังไงทำไข่ก่อน ปัจจุบันมาทำ Product ใหม่ ก็คือเป็นเต้าหู้ถ้วยเนื้อพุดดิ้งเด้ง กับไข่ตุ๋นถ้วยเนื้อเนียนนุ่ม
ซึ่งสองอันเนี้ยค่ะเขาผลิตจากไข่ไก่คุณภาพพรีเมียม 100% เลยนะคะแบบ
แน่นอนเพราะขึ้นชื่อว่าอัคราเนี่ยไข่ไก่ดีอยู่แล้ว
เคมาก
เพราะฉะนั้นอาหารที่ทำจากไข่ไก่เนี่ยมันต้องดีแน่นอน โอเค
ใช่จ้ะ
แล้วจะไปมี5อันน่ะคืออะไรอะ
อ๋อเพราะว่าเต้าหู้ถ้วยอะค่ะเขาจะมีด้วยกันทั้งหมด3สูตร สูตรแรกเนี่ยจะเป็นสูตรทานพร้อมซอสหวานสาหร่ายญี่ปุ่น
โอเค อันนี้ทานเป็นซอสหวาน
ใช่จ้ะ อันนี้เป็นสูตรดาชิน้ำซุปปลาโอญี่ปุ่นค่ะ แล้วก็อันนี้ค่ะคือสูตรทานพร้อมซอสซีอิ๊ววาซาบิญี่ปุ่น จะมี3สูตรด้วยกันสำหรับเต้าหู้ถ้วยพร้อมทาน
แล้วฝั่งนู้นน่ะ
ส่วนไข่ตุ๋นถ้วยอะค่ะ ก็จะมีอันนี้เลย2สูตร สูตรแรกจะเป็นสูตรญี่ปุ่นดั้งเดิม แล้วก็สูตรที่2ค่ะจะเป็นเห็ดหอมผสมเนื้อไก่สับ
โอ้
ซึ่งวันนี้พี่โค้ดค่ะปีมาเตรียม product ทั้งหมดมาให้ทีมชิมด้วย
ดีเอา
จะได้คิดไอเดียได้
ขอบคุณจากพี่หมูแบ่งกันไปคนละอันเต้าหู้ถ้วยนะคะอัคราแบบนี้จะมีช้อนให้แล้วก็มีซอสให้เดี๋ยวชิมฝั่งนี้ก่อนเริ่มจากเอาหวานก่อนแล้วกันนะน้องเจนกินก่อนเลย เรารีวิวแบบนี้ได้ไหมแบบ beauty blogger
นี่นะคะ
ตรงนั้นมีอะไรบ้างเอ่ยเครื่องปรุงมีอะไรบ้างจ๊ะ
นี่มีสาหร่ายเป็นซองค่ะแล้วก็มีซอสหวาน
นี่ด้วยนี่ โฟกัสดีมากนี่ซ้อมไว้ซอส
แล้วก็ช้อน
ช้อน
แกะง่ายนะพี่โค้ด
รักลูกค้า
แบบไม่เหนียวแบบดึงยากอะไรอย่างเงี้ย
พูดถูกเวลาขายงานอยู่บนโต๊ะต้องท่านี้เลยเวลาลูกค้าชิมหน่อยครับอุ้ยแกะง่ายนะคะ
รับงานรีวิวนะคะ
นี่คือเต้าหู้ถ้วยอัคราพร้อมซอสหวานสาหร่ายญี่ปุ่นก็คือมีซอสหวานและมีสาหร่ายญี่ปุ่น
แกะง่ายทุกอย่างเกินไปแล้ว
ดีมากวันขายงานเอาให้ได้แบบนี้นะ ชิม
หอมด้วยพี่
เฮ้ยเวลาอย่างนี้ต้องดึงหน่อยดึงหน่อยทำงี้ดึงหน่อย
เด้งมาก
เยี่ยม
อืมยัง
เดี๋ยวก่อนเป็นไงบ้างบรรยายรสชาติหน่อย
มันนุ่มมากเลยพี่โค้ด
โอ้ยมาพรุ่งนี้มั้ง โอ้ยบ้าบออ้าวรอกิน
รสชาติดีอร่อยค่ะพอมีซอสหวานด้วยมีสาหร่ายด้วยมันเลยแบบกลมกล่อมพอดี
ทีนี้จะบอกว่าเวลาประชุมอย่างนี้ถือว่าใช้ได้แล้วแล้วก็วันจริงอย่าสาย ต่อไปหน่อยดีกว่าดาชินี่อันนี้คือ
สูตรดาชิครับ
ดาชิดาชิหน่อย
ซุปปลาโอญี่ปุ่น แกะง่ายเหมือนกันเลย
เฮ้ย
ดูหน้าตาก่อนหน้าตาเนี่ยเจว่าคล้ายๆกับของเจน กลิ่นดีครับ
หน้าตาเป็นไง
หน้าตาดี
นิสัยอะ
ดีมากครับ หมายถึงอันนี้เหรอครับ
มึงอะครับ เอาต่อ
ชิมก่อนไม่มีซอสเลยครับอันนี้ก็คือเหมือนเขาปรุงรสมาอยู่ในเต้าหู้แล้ว
ถูกต้อง
เฮ้ย เนื้อเด้งมาก
เด้อ้
เฮ ย
อุ้ยรับงานรีวิวมั้ง
อะไร เหมือนอยู่ในร้านญี่ปุ่นเลยอะตอนเนี้ย
พูดดี
เหมือนอยู่ในร้านญี่ปุ่นเลยครับ
เข้าใจรสชาติเข้าใจว่าดาชิยังกลมกล่อม
ก็คือ ซุปที่แบบเวลาเรากินหลังแบบอาหารญี่ปุ่นหรือซุประหว่างที่เรากินอาหารญี่ปุ่นเลย
ดาชิ
ใช่ครับ
อ้าวตุลาวาซาบิหน่อยอันนี้คือเป็นวาซาบินะอันเดียวกับเรา เอาสิ
จะเปิดง่ายเหมือนคนอื่นไหมครับ
เฮ้ยตื่นเต้น
เฮ้ย
เฮ้ย แป๊บหนึ่งอะไรเขาเรียกเปิดมาแล้วนี่ก็ อันนี้ก็อวยไม่ลืมหูลืมตา
ลองก่อนลองก่อน
ลองแบบไม่ใส่ซอสก่อน
อยากกินแบบอันนี้อยากรู้
อืมเต้าหู้ครับ
ใช่ครับ
เป็นเต้าหู้ไข่
ปอบเปี๊ยะมั้งมึง ไข่เต้าหู้ใส่ซอสหน่อยซอสของตุลาตัวนี้คือซอสซีอิ๊ววาซาบิญี่ปุ่นใช่ไหมครับคุณเอ
ใช่ค่ะ อร่อยยันนิ้วเลย
เสียดายเสียดาย
อุ้ย จากนิ้วยังอร่อยเลยพี่
โอ้โห โอ้โห
เสียง
อร่อยครับ
ยังไงบรรยายหน่อยสิบรรยายหน่อยสิ
รสชาติรสชาติ
ซอสซีอิ๊วได้วาซาบิปลาย
โอเคเผ็ดไหมคนกินเผ็ดกินได้ไหม
ๆไม่ ไม่ฉุนเลยครับ
ไม่ฉุนเลยกินได้
แต่แค่ได้กลิ่น
ได้กลิ่นอ่ะเป็นกลิ่นทางนี้พอละนี่ถือว่าใช้ได้นี่เวลาอยู่โต๊ะประชุมเวลาไปขายงานเขาให้กินต้องทำแบบนี้นะละเอียดเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะอย่ากินกันหมดถ้วยนะไม่ใช่โอ้โหลวกกัน เอาอีกลวกอีกหนูเอากลับบ้านได้ไหมคะไม่ได้นะถ้วยเดียวค่อยๆกินกินไปคุยไปฝั่งนี้บ้างฝั่งนี้เนี่ยคือไข่ตุ๋นสไตล์ญี่ปุ่นกับไข่ตุ๋นเห็ดหอมผสมเนื้อไก่มีสองอันใครได้อะไรบ้างใครได้สไตล์ญี่ปุ่น
เอาไหมเป็นสไตล์ญี่ปุ่น
อ้าวสไตล์ญี่ปุ่นเชิญก่อนเลย แง้ม
อืมอร่อยมันแบบว่าเราทำไม่ได้อร่อยขนาดเนี้ย
อันนี้เป็นคำพูดที่ดีมากลูกค้ารักตายเลยนะครับซื้อกินดีกว่าแล้วในนั้นมีอะไรบ้างเครื่องอ่ะพิมพ์
อันนี้มีปูอัดค่ะปูอัดชิ้นใหญ่นะถือว่าชิ้นใหญ่
อ๋อปูอัดปูอัดปูอัด
แล้วก็มีผักโรยซึ่ง I love ผักโรยมาก
I love ผักโรยมากคุณลูกค้า นี่อ้าวเค้กกินไข่ตุ๋นเห็ดหอมผสมเนื้อไก่เป็นไงบ้าง
อย่างแรกก็คือมันหอมมากเห็ดหอมชิ้นใหญ่มาก
จริงนะสิ่งที่ลูกค้าชอบบริษัทเราอ่ะเขาชอบความจริงใจเว้ยพอกินอ่ะถ้าอะไรที่มันดีเราบอกว่าดีอะไรที่เรารู้สึกอะไรเราบอกได้ติชมกันไปเหมือนงานเราเราก็อยากให้คนดูติชมเราลูกค้าต้องการอะไร
ลูกค้าต้องการโปรโมท product ใหม่ทั้ง
โอเค
5 สูตรนี้ค่ะ ทีเนี้ยเราต้องทำคอนเทนต์พี่โค้ดคิดไอเดีย ขายเต้าหู้ถ้วยพร้อมทานและไข่ตุ๋นถ้วยพร้อมทาน
เป็นวิดีโอถูกไหม
วิดีโอในรายการโค้ดดี้ค่ะ
ซึ่งทุกคนคิดมาแล้วเรียบร้อยแน่นอน
โอเคค่ะ นี่ค่ะ key message 6ข้อมีตามนี้นะคะ ซึ่งข้อแรกก็จะเป็นเรื่องของความพรีเมียมของไข่ไก่
อ่ะเข้าใจละ
ซึ่งปีใหม่แจ้งไปแล้วจ้ะ เรื่องข้อที่ 2 ก็คือเต้าหู้ถ้วยทั้งหมด 3 สูตร ซึ่งเราก็ได้ชิมกันไปหมดแล้วฝั่งนู้นเนอะ
โอเค 3 สูตร
แล้วก็มีไข่ตุ๋นถ้วยทั้งหมด 2 สูตรฝั่งนี้เรียบร้อยค่ะ
2 สูตรโอเค
ต่อไปเนี่ยเราก็จะมาดูกันว่าเต้าหู้ถ้วยของเราอะเนื้อเป็นยังไงบ้าง
อย่างที่เราได้ชิมนะก็คือมันเด้งอร่อยไม่เหมือนเต้าหู้อื่นๆที่เคยกินมา อย่างถ้าเป็นไข่ตุ๋นถ้วยฝั่งนี้ก็คือเป็นไข่ตุ๋นถ้วยสไตล์ญี่ปุ่นดั้งเดิมอร่อยเนื้อเนียนนุ่มมากอย่างที่เมื่อกี้ไบร์ทบอกซื้อกินดีกว่านะฮะแล้วก็ตัวไส้ที่ใส่มาก็เต็มคำเน้นๆอย่างที่พิมพ์กำลังกินอยู่นะฮะแล้วก็ข้อ6ก็คือสะดวกอร่อยดีต่อสุขภาพเหมาะกับชาวออฟฟิศแบบเราหาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วไปอ่ะไอเดีย
จ้ะไอเดียค่ะ
ได้เวลาโชว์แล้วเว้ยว่าบริษัทเราแม่งตัวจริง โถเอ้ยมาใครก่อน
ไอ้กล้องจับตาดูดีๆเลยนะครับ พี่ตุลาไป ไป
เฮ้ยวันจริงอ่ะพอลูกค้าถามปุ๊บผมมีไอเดียเลยครับต้องพูดทิ้งพูดเลยนะ
ผมมีมาแล้วครับ นี่ให้พี่โค้ดเนี่ยกินไข่ตุ๋นครับ7 วันเลยพี่นี่อยู่กับกินไข่ตุ๋นลูกค้าทุกวันกินทุกวันทุกมื้ออร่อยจริงกินได้ทั้งอาทิตย์
ตุลาได้ปกติทำครีเอทีฟของน้องแม็กอยู่เพราะนั้นก็จะมีการก๊อปปี้ไอเดียตัวเอง ซึ่งเป็นไอเดียที่พี่ให้มันไปทำอาทิตย์แล้ว แล้วมันก็เอาไอเดียที่พี่ให้มันทำเขาที่แล้วกลับมาย้อนสอนให้พี่ทำเอง
รีไซเคิล
รีไซเคิลลอกงานตัวเองน่าเกลียดมากเลยเอาต่อไปมีอีกไหม
น้องผมดีกว่า
ไอ้หมอนี่ครีเอทีฟสายอ่านคอมเมนต์ไอ้ตุลานี่ครีเอทีฟสายรีไซเคิลเจเชิญ
เจิดจรัสเลยตัวเนี้ย
อันนี้คือครีเอทีฟสายอู้งานฝากคนอื่นคิดไอเดียมาขาย
ครับ <laughs> หลังจากที่ได้ทานเต้าหู้และได้เห็นเพื่อนๆทานไข่ตุ๋นผมสัมผัสได้ถึงความอบอุ่น
เฮ้ย
คุณลูกค้าครับ
พี่ชอบ key message คำว่าอบอุ่น
ครับเท่านั้นแหละครับล้อเล่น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 คุณลูกค้าครับไข่ตุ๋นที่เราโตมาทานในแต่ละคนเนี่ย มากันคนละแบบใช่วันนี้ก็คือพี่โค้ดอาจจะมากินดูว่าน้องๆอ่ะโตมากับไข่ตุ๋นเป็นยังไง แต่สุดท้ายอ่ะทุกคนอ่ะก็สามารถทานไข่ตุ๋นของอัคราได้เพราะว่าทำออกมาหลายรูปแบบแล้วก็หลายสไตล์รองรับกับทุกๆคนครับผม
อ๋อ อุ้ยแถตัวบิดเลยนะเมื่อกี้ อันนี้พี่ว่าดีพี่ชอบไปในนี้แต่ว่าอยากให้มันมีเขาเรียกว่าการสะดวกทานง่ายเหมาะกลุ่มออฟฟิศเรื่องคุณพ่อคุณแม่ครอบครัวพี่ชอบคีย์นี้เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ในกระเป๋าก่อนคิวนี้ปล่อยคิว3เอาต่อเลย
เอาน้องๆมาเต้นแล้วก็รีวิวแบบที่หนูทำเมื่อกี้
แบบ TikTok TikTok เหรอดีแล้วไลฟ์สไตล์ก็ว่องไวแบบเหมือนเต้น TikTok แกะปุ๊บเพราะเวลามันสั้นแกะปุ๊บกินปั๊บเร็วออฟฟิศเราแล้วเอาใครเต้นเจนเต้นเหรอ
โบพี่บอลลูนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เรามีดาวเต้นอยู่
เรามีดาวอยู่เรามีดาว TikTok อยู่
ให้หนูเต้นขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อีก
อันนี้พี่บรรจุเป็น2ไอเดียแรกเพราะว่าเวลาไปขายงานลูกค้าเราต้องมีอย่างน้อย2ไอเดียเชิญ
คืออย่างนี้พี่โค้ดคือไข่ตุ๋นน่ะมันมีความยากอย่างหนึ่งเวลาที่เราทำอ่ะก็คือการทำให้หน้ามันเรียบซึ่งเราก็เลยจะเป็นไอเดียว่าให้พี่โค้ดอะทำไข่ตุ๋นโชว์คือแบบลองทำดูซิว่าแบบเราจะทำเองได้เรียบขนาดไหนซึ่งเราอะทำได้ไม่เรียบ เท่าของลูกค้าหรอก
แต่นี่เรียบจริงนะอันนี้เหมือนเวลาเราไปกินร้านอาหารญี่ปุ่นดีๆที่มันแบบเรียบปึ๊บเลย
ใช่
ยังไงก็ทำไม่ได้อันนี้เขาเรียกอวยลูกค้าแน่นอนอวยไส้แตก
พี่โค้ดก็นี่เลย ทำไม่ได้เหรออันนี้ง่ายกว่าอย่างนี้
แกะ แกะเลย เอาอันนี้ดีพี่ว่าอันนี้ดีแต่พี่ว่ามันยังไม่มีไส้อาจจะต้องเพิ่มความยุ่งยากอย่างอันนี้ยังพี่ว่ายังดีมากคิดมาต่อเชิญเค้ก
ไป
ในออฟฟิศมีคนที่มีความสามารถเยอะ
คนไม่มีความสามารถก็มีนะเยอะเหมือนกัน
อย่างเช่นใครคะอย่างเช่นใครคะ
โอ้โหอยากจะให้พูดตรงนี้ดีกว่า
น้องหมอเป็นคนที่เก่งแรปมากๆ
เสียงขายลูกค้าเสียงขายลูกค้าลดลงนิดนึงหลีนิดนึงเอาเรียวขึ้นนิดนึง action
หนูก็เลยคิดว่าอยากให้น้องหมอมาแต่งแรปในธีมแบบไข่ตุ๋น
อันนี้ดีเพราะกำลังอยากผลักดันหมอให้มาเป็นแรปเปอร์สายขายของพี่ว่าเอาแรปกับ TikTok ก่อนเป็นขายงานแบบสาย dance ดีกว่าแล้วเก็บไอเดียนี้ไว้ในกระเป๋ากันไว้ใช้ออกมาอีกทีนึงเราทำเป็น demo หน่อยได้ไหมงั้นตอนจบพี่ขอเป็น demo นิดนึงใช่ไหมเผื่อคนดูแล้วคนดูชอบแบบไหนครับลองพิมพ์มาบอกได้หรือมีไอเดียดีๆบอกก็ได้นะนี่ก็คือบรรยากาศการประชุมของเราอยาก เอาอิ่มแหละเอาอิ่มแหละนี่เป็นบรรยากาศการประชุมจริงๆนะฮะแล้วก็ปกติไปขายงานก็จะมีลูกค้าแต่จริงลูกค้าเราน่ารักแล้วลูกค้าก็เชื่อใจเราก็ต้องขอบคุณทุกคนขอบคุณลูกค้านิดนึงขอบคุณลูกค้าทุกคนนะครับโดยเฉพาะวันนี้อัครานะครับซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่ายอดเยี่ยม product มี2ชิ้นนะครับเต้าหู้ถ้วยเนื้อพุดดิ้งเด้งนะครับกับไข่ตุ๋นถ้วยเนื้อเนียนนุ่มนะครับหากินได้ตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปก็เดี๋ยวขอลูกค้าได้อาจจะแอบถ่ายบรรยากาศที่พวกนี้ไปขายงานดูหรือลูกค้าเจ้าไหนอยากให้เราไปรับ brief ลองดูนะครับ จะส่งชุดนี้ไปเลย8คนนี้เอาไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ
อ๋อ ไข่ตุ๋นนะอาคาราไข่ตุ๋นจากญี่ปุ่นอะถ้ากินอร่อยกว่านี้คุณต้องเริ่มจากการอุ่นนะ
อย่ามางิงงงิงงงิงทำตัวฟริงฟุ้งฟริงฟุ้งฟริงแล้วเธอก็ทิ้งทิ้งทิ้งแล้วก็ทิ้งฉันไป